ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็ได้รับนะคะของ จาก อ่า อันนี้มาจาก Kruree นะคะ สั่งของมาได้ทุกวันเลยค่ะช่วงนี้นะคะ กล่องนี้นะคะจ่ายตังไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ เรามาดูนะคะว่าในกล่องนี้มีอะไรนะคะ อันนี้เป็นลูกสาวเป็นคนสั่งค่ะพี่แบมเป็นคนสั่งนะคะ อ่าพี่แบมเป็นคนสั่งนะคะ แต่ว่าแม่เป็นคนจ่ายนะคะ เพราะว่า Shopee เป็นแบบบัญชีของแม่นะคะ แกะ จริงๆนะคะ มันตามกำหนดนะคะ มันจะมาถึงวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่านี่ถือว่ามาก่อนนะคะ แทนแทน อ๋อ เป็นที่ชาร์จ โทรศัพท์ iPhone ค่ะ เป็นสายชาร์จโทรศัพท์ iPhone นะคะ ได้มาสองกล่องนะคะ สองกล่อง สองกล่องนะคะ แล้วก็ มีตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ อันนี้ไม่รู้อะไรนะคะ อ่า นะ ดูในราคาแล้วนะคะ อันนี้ นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็เป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ก็เลยได้สองอันนะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แต่ร้านค้านี้มีส่วนลดอยู่ จริงๆหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็ ค่าขนส่งยี่สิบเก้าบาท เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทค่ะ แต่ว่า ร้านนี้นะคะมีส่วนลดให้สามบาทค่ะ ก็เลย เราจ่ายไปแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ สายชาร์จ iPhone นะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูข้างในนะคะ เดี๋ยวดูดูกล่องนะคะ นี่อะไร Lightning to ยู เอส บี Cable หนึ่งเมตร แสดงว่านะคะสายชาร์จตัวนี้เนี่ยนะคะ ยาวหนึ่งเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะตรงปกไหมนะคะ ตรงปกที่เราตามที่เราสั่งไหมนะคะ เคยเห็นเขาไอ ขายในไอ้นั่นเหมือนกันค่ะ ขายในเฟซนะคะ แต่ในเฟซ บุ๊กเนี่ยนะคะไม่มันแพงกว่าใน Shopee นะคะ น่าจะอันเดียวกันนะคะ สองเก้าเก้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ของในเฟซบุ๊ก แต่พอมามาดู Shopee เอ้ยทำไมมันร้อยสี่สิบเก้านะแต่มันก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันนะคะ คือแกะยากหน่อยเขาแพ็คมาดี มาดูข้างใน โอ้ ชึบ โอ้โห สวยนะคะ อ๋อ ชึบ มีวิธีการใช้ด้วยค่ะ อ่า มีคู่มือด้วยนะคะ อ่า ภาษาจีนค่ะอ๋อ ข้างในก็มีภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ <laughs> แต่ว่าตัวนิดเดียวนะคะ อ่านนะอ่านได้ไหมคะ ตัวนิดเดียวมองไม่เห็นนะคะ อ่าก็ <laughs> ใครขยันอ่านก็อ่านได้นะคะ มีคู่มือให้ด้วยนะวิธีการใช้นะคะ อ่า อันนี้ก็หนึ่งเมตรนะคะ ก็จะไม่แกะหรอกนะคะ ก็จะเอาอย่างนี้แหละนะคะ น่าจะไม่เสียนะคะ ก็สรุปแล้วนะคะ การสั่ง iPhone รอบนี้ไอ้การสั่งสายชาร์จ โทรศัพท์ iPhone ก็ตรงปกนะคะ ค่ะ